โอเคก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันนะครับในการดูดวงสดนะครับผ่าน YouTube เราก็จะพบกันทุกสัปดาห์นะครับโดยวันนี้นะครับเริ่มต้นวันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราก็มาเจอกันนะครับและสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะมาทุกวัน พุธนะครับณเวลานะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็เราจะคุยอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกก็เราก็จะทำนายนะครับดวงชะตารายสัปดาห์นะครับสำหรับคนที่เกิดปีต่างๆนะครับเราก็จะไล่ตั้งแต่นะครับ ปีชวดฉลูขานเถาะนะครับมะโรงมะเสงอะไรต่างๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเราก็ ขอให้ท่านนะครับเขียนนะถ้าถ้าสนใจนะครับที่จะคือครึ่งหลังนะครับจะเป็นการ ดู ทำนายดวงชะตาลูกดวงนะครับขอให้ท่านนะครับเขียนชื่อเล่นนะครับแล้วก็อายุแล้วก็คำถามนะครับที่รายละเอียดนิดนึงนะครับจะพยายามจะถามสั้นๆนะเราจะได้อธิบายนะครับ ดูดวงชะตาให้ท่านได้แม่นยำและ ถูกต้องและ ท่านจะได้เข้าใจนะครับในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนเกิดปีชวดนะครับ คนเกิดปีชวดนี้นะครับเราก็จะแบ่งเป็นสามอันนะครับที่เราจะดูกันในวันนี้นะครับได้แก่การเงินการงานดูร่วมกันนะครับแล้วก็ความรักนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับเพื่อ เราจะได้ป้องกันนะครับว่าเรามีโอกาสนะครับที่จะ มีดวงดาวนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมี ความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแล้วก็เราก็จะได้วางแผนกันนะครับก็จะแบ่งเป็นสามหัวข้อนะครับก็คือ หนึ่งนะครับการเงินกับการงานนะครับสองความรักนะครับสามสุขภาพนะครับเราก็ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ สำหรับ ด้าน การเงินการงานนะครับในช่วงนี้นะครับก็สำหรับท่านที่เกิดปีชวดนะครับช่วงนี้ก็จะมีสิ่งต่างๆนะครับทำให้ท่านรู้สึกจะมีความสุขเป็นอย่างมากนะครับสิ่งต่างๆรอบตัวท่านนะครับก็จะมีพลังนะครับมีความสว่างขึ้นนะครับเป็นเวลาที่บางท่านก็อาจจะมีความ สุขสดชื่นนะครับ happy happy หรือบางคนก็อาจจะดูว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่อาจจะสนุกสนานนะครับมองโลกผ่านสายตาตัวเองนะครับว่าเราเห็นสิ่งต่างๆนะครับว่ามีความสุขนะครับเหมือนกับ คนที่นะครับเป็นตัวตลกนะครับก็มองอะไรต่างๆดีเลยนะครับแต่ว่า อย่าเอาจริงเอาจังนะครับกับตนเองหรือสถานการณ์ในตอนนี้มากเกินไปนะครับในเรื่องของงานนะครับหรือว่าเรื่องต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับชีวิตก็ขอให้ทำนะครับสิ่งต่าง ขอให้สนุกนะครับแล้วก็ เรียกเสียงหัวเราะจากคนรอบข้างนะครับตลอดทั้งวันนะครับคุณก็จะประหลาดใจว่า ทุกอย่างดูเหมือนเข้าที่เข้าทางเมื่อมีอารมณ์ขันนะครับถ้าถ้าท่านมีความสุขมีความร่าเริงนะครับมีความสนุกสนานตรงนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับตัวเราและคนรอบข้างนะครับแล้วก็ท่านเองนะครับก็จะมีนะครับการพบปะพูดคุยนะครับอาจจะเจอสิ่งดีๆนะครับกับคนที่เรามีความรักหรือทำงานร่วมกันนะครับตรงนี้ก็จะทำให้นะครับมีปฏิสัมพันธ์กับ คนนะครับรอบข้างมากขึ้นนะครับ ในด้านความรักนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีชวดนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่านะครับอาจจะ เหนื่อยๆเฉยๆไปนิดนึงนะครับตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะกระปี้กระเป๋านะครับในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะครับอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีชีวิตชีวานะครับตื่นมาอะไรก็รู้สึกจะ มีอะไรต่างๆที่รู้สึกอยากจะสลัดมันออกไปนะครับอาจจะต้องพยายามนะครับเปิดใจหรือว่าพยายามที่จะออกไปสูดอากาศรอบ ว่านะครับรอบข้างบ้างนะครับเดินการเดินในธรรมชาติก็จะเตือนว่านะครับทุกชีวิตนะครับก็จะมีความสุขนะครับแล้วก็มีสิ่งต่างๆรอบตัวถ้าเราหันไปมองรอบข้างการออกกำลังกายการ เคลื่อนนะครับออกจากที่ที่เป็นอยู่นะครับก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็ สำคัญก็คือฝึกการหายใจนะครับก็ตรงนี้นะครับไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้ายเข้ามานะครับเรา ฝึกการหายใจนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เรื่องของความรักของท่านนะครับก็สิ่งที่มีปัญหานะครับก็จะค่อยทุเลาเบาบางลงนะครับ ในด้านสุขภาพนะครับด้านสุขภาพเนี่ยในตรงนี้นะครับอาจจะมีปัญหานะครับที่ท่านเองนะครับจะมีความตึงเครียดนะครับมีสเตรสนะครับแล้วก็ในตรงนี้เนี่ยก็ ความเครียดนี่ก็จะส่งผลกับสุขภาพของท่านนะครับความเสียหายที่ท่านจะได้รับก็คือว่าอาจจะมีนะครับสิ่งต่างๆในร่างกายที่เกิดจากความเครียดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปวดหัวหรือว่า แน่นหน้าอกหรือว่าเจ็บ กระเพาะอะไรพวกนี้อาจจะทำให้นะครับเราอาจจะไม่สบายกายไม่สบายใจได้นะครับสิ่งที่ต้องต้องทำในทันทีก็คือพยายามนะครับออกไปจากเรื่องของ ความเครียดนะครับช่วยหาสิ่งต่างๆนะบรรเทาอาการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือพยายามนะต้องคลายเครียดแล้วก็รักษาสุขภาพออกกำลังกายตรงนี้ก็สำคัญก็คือว่าอาจจะต้องหาหนังสืออ่านที่ดีๆนะครับการมีหนังสืออ่านดีๆก็ถือว่ามี กัลยาณมิตรที่ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายผ่อนคลายนะครับบางท่านก็อาจจะทำสมาธิบางท่านก็อาจจะโยคะนะครับบางท่านก็อาจจะไปนวดนะครับแต่ว่าช่วงนี้การการนวดก็อาจจะต้องชะลอไปสักนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่จำเป็นในช่วงนี้ก็คือการลงทุนในด้านสุขภาพจะทำให้ท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพ กายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสำคัญก็คือสำหรับคนที่เกิดปีชวดในสัปดาห์นี้ก็ขอแนะนำดูแลร่างกายให้ดีๆนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆนะครับก็ความเครียดก็จะลดน้อยถอยลงนะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับตอนนี้ก็เป็นการ ไลฟ์สดครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ อาจจะ ติดติดขัดขัดบ้างนะครับก็ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับต่อมานะครับ ใน คนเกิดปีฉลูนะครับปีที่สองนะครับก็ตัวนี้นะครับ เราดูสามอย่างนะครับอันแรกก็คือนะครับเรื่องการงานการเงินนะครับอันที่สองก็เป็นความรักอันที่สามเป็นด้านสุขภาพนะครับเราไปดูกันนะครับว่าท่านจะ ได้ประสบพบเจออะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะฮะ ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์ delay สักนิดหนึ่งนะครับต้อง ต้องนั้นต้องขออภัยสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นมือใหม่ในการไลฟ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้อง ปรับกันอีก สักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ให้ เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมี รับ คล้ายๆกับโทรศัพท์นะครับจากทางบ้านนะครับตรงนี้เพื่อเราเองนะครับจะได้ เรียนรู้ร่วมกันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะครับในเรื่องงานนะครับในเรื่องงานเรื่องเงินนะครับในตรงนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือท่านเองนะครับก็คงจะต้องปฏิบัตินะครับตามกฎระเบียบตามกฎเกณฑ์นะครับตามกฎหมายของสังคมให้สอดคล้องกับประเพณีหรือวัฒนธรรมหรือกฎหมายนะครับที่ที่ท่านนะครับสังกัดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับก็คือว่าคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยพยายามเดินตามนะครับ ตัวบทกฎหมายหรือเดินตามนะครับจารีตประเพณีต่างๆอย่าอย่าออกนอกลู่นอกทางนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกจับผิดได้สูงนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาตามมาในภายหลังเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในช่วงนี้ก็สำคัญก็คือการมี การสร้างระเบียบที่สมบูรณ์แบบแล้วก็กำเนิดดำเนินการให้เที่ยงตรงแม่นยำนะครับตรงนี้ก็ เป็นในหลักสากลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ ทำอะไรอย่านอกลู่นอกทางนะครับในในการในเรื่องของการงานการเงินนะครับในตรงนี้นะครับในเรื่องของ ค่าตอบแทนสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราลงทุนไปนะครับก็อาจจะ ได้มานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านอาจจะต้องใช้เวลานะครับกับการ ศึกษา สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆท่านก็อาจจะต้องใช้ทักษะใช้เวลาในการศึกษานะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้นะครับจากคนรอบข้างนะครับพยายามเดินตามรอยคนที่เก่งๆที่ประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่ท่านมุ่งมั่นก็สามารถเรียนรู้แล้วก็สำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะบอกว่านะครับเวลาเดินตามกฎตามระเบียบนะครับ เดินตามคนเก่งก็จะสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีฉลู ในด้านความรักนะครับสำหรับท่าน ที่เกิดปีฉลูความรักในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องฟื้นฟูนะครับในเรื่องของโอกาสต่างๆในเรื่องของการเจรจาแม้ว่าอาจจะมีนะครับความชุลมุนวุ่นวายนะครับในเรื่องต่างๆในการคุยนะครับในการหาทางออกตรงนี้อาจจะ เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องฟื้นฟูนะครับสัมพันธภาพนะครับอาจจะต้องเปิดใจกันมากขึ้นนะครับอย่ากลัวนะครับที่จะเปิดอกคุยกันนะครับเพราะว่าท่านก็จะอาจจะพบกับสถานการณ์ที่อาจจะคาดไม่ถึงนะครับบางครั้งท่านอาจจะคิดว่านะครับคู่ครองหรือว่าคนรักนะครับอาจจะคิดไปนั้นทางนู้นนะครับทางซ้ายจริงๆมันอาจจะ เป็นอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการ เปิดใจคุยกันนะครับจะช่วยลดความวุ่นวายความขัดแย้งต่างๆลงได้นะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ หน้าต่อมานะครับเป็นด้านสุขภาพนะครับ ด้านสุขภาพของ ของ ท่านที่เกิดปีฉลูนะครับในรอบสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ก็หมายถึงว่าตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวัน พุธหน้าเลยนะครับช่วงนี้นะครับก็ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญนะครับท่านอาจจะ ได้รับนะครับ พร นะครับดีๆนะครับจากรอบคนรอบข้างนะครับท่านจำเป็นนะครับที่จะต้องออกกำลังกายหรือเพิ่มการออกกำลังกายให้กับ กิจวัตรประจำวันของท่านนะครับการออกกำลังกายก็เป็น กุญแจสำคัญนะครับต่อสุขภาพและการรักษาโรคต่างๆนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเงินหรือว่าบางส่วนก็ปัญหาบางอย่างไม่สามารถออกกำลังกายได้นะครับ ท่านเองนะครับต้องหาวิธีออกกำลังกายที่ง่ายและสนุกนะครับพยายามนะครับหาคนนะครับ ร่วมออกกำลังกายอาจจะทำให้การออกกำลังกายสำเร็จขึ้นนะครับการได้ อากาศบริสุทธิ์นะครับการได้ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายนะครับจะทำให้ท่านบรรเทาความเครียดแล้วก็ทำให้สุขภาพท่านแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูสมรรถนะต่างๆได้ดีขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ นั่งสมาธิภาวนาตรงนี้ก็เป็นการฝึกใจเรา ไปอีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับในส่วนของคนที่เกิดปีฉลูนะครับในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะเจออะไรบ้างนะครับ ถัดไปนะครับเป็น สำหรับท่านที่เกิดปีขานนะครับ สำหรับท่านที่เกิดปีขานนี้นะครับก็สิ่งที่ท่านเองนะครับจะเจอในสัปดาห์นี้นะครับก็ได้แก่นะครับ ในเรื่องของการงานและการเงินนะครับ ในเรื่องของการงานการเงินนะครับก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับกับ คนที่เรารู้จักนะครับแต่ว่าเวลาแลกเปลี่ยนนี่ขอให้ท่านดูดีๆนะครับว่า สิ่งที่เราแลกนั้นมันคุ้มค่าหรือเปล่าบางทีเราอาจจะเอาเงินนะครับห้าสิบบาทไปแลกกับห้าบาทอย่างนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับว่าสิ่งที่แลกมันคุ้มไหมนะครับหรือว่านะครับสิ่งสถานการณ์ต่างๆที่ท่านพบนะครับหรือต้องการมาตลอดนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเองอาจจะไปถึงตรงนั้นแล้วอาจจะไม่ใช่นะครับหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวไม่สามารถที่จะ จ่ายสิ่งต่างๆออกไปได้อย่างที่เราต้องการนะครับตรงนี้สำคัญนะครับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับเราต้องมีการฝึกฝนและลงมือทำและให้เวลากับมันมากขึ้นนะครับเหมือนกับ ท่านเองอยากเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงนะครับท่านก็จะต้องนะครับต้องฝึกมันทุกๆวันนะครับหรือว่านะครับท่านอยากจะมีเงินเยอะๆท่านก็ต้องรู้จักการหาการเก็บนะครับและการใช้จ่ายเพื่อสร้างผลต่างๆงอกเงยมากขึ้นนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสำคัญนะครับก็คือเวลา สุขภาพนะครับ ตรงนี้นะครับเงินเวลาสุขภาพนะฮะตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้ก็ ท่านเองนะครับ ไม่ใช่เป็นผู้ให้อย่างเดียวนะครับ ท่านก็ต้องเป็นผู้รับด้วยนะครับ แล้วก็ท่านเองก็ต้อง พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะครับ ว่าสิ่งที่เราให้เรารับมันคุ้มค่ากันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ในการที่เราเจอนะผู้คนนะครับว่าเขาจริงใจเขาเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ในเรื่องของการงานและการเงินนะครับ สำหรับท่านที่เกิดปีขาลนะครับ ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ สำคัญนะครับก็คือการ ให้อภัย การแก้ไข การรักษานะครับ หลังจากเยียวยารักษาหลังจากที่อาจจะมีการโต้เถียงขัดแย้งกันนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เรามี การบาดเจ็บหรือปล่อยให้ตัวเองเจ็บปวดนะครับ โดยที่เราไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าไม่ได้คาดคิดมาก่อน อาจจะรู้สึกว่าจะมีการสะสมความที่น้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกับถูกล่ามโซ่ไว้นะครับ หรือว่ามีความเจ็บปวดหรือความทรงจำที่ไม่ดี หรือว่าบางคนก็จะมีเสียงสะท้อนภายในมีความคับข้องหมองใจในเรื่องของเรา บางทีเราก็โต้เถียงกับคนรักกับคนที่ใกล้ชิดนะครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาที่อาจจะต้องแก้ไขนะครับ สมานรอยแยก สมานบาดแผลนั้นนะครับ อย่าปล่อยให้ความเจ็บปวดเก่าๆมาทวงพลังของดีๆของท่านคืนนะครับ ตอนนี้สำคัญก็เรื่องคือเรื่องของการให้อภัยนะครับ ปลดปล่อยนะครับ สร้างสันตินะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆนะครับ ถ้าเรา มีพลังบวก ไปแล้วนะครับ แน่นอนพลังบวกก็ย่อมกลับมา ฉะนั้นในตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็พยายามให้อภัย คู่ครองให้มากขึ้นนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ อย่า ทิฐิมานะจนเกินไปในความเจ็บปวดต่างๆนะครับ ที่ มีมาเราก็สามารถแก้ไขได้สำคัญ ถ้าเรามีความรักต่อเขาจริงแน่นอนนะครับ การให้อภัยและการที่เราเองนะครับ รู้จักให้อภัยนะครับ ให้ความรักนะครับ สิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ และทุกคนนะครับต้องยอมรับว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดนะครับ ทั้งเราเองนะครับ หรือว่าฝ่ายตรงข้าม สิ่งต่างๆที่เราคุยกันนะครับ สิ่งต่างๆที่ เราได้มาบรรจบพบเจอก็ถือว่านะครับเป็นสิ่งที่สวยงามที่เกิดขึ้นนะครับ ในบรรยากาศที่มีความเครียดกันทั่วโลกณปัจจุบัน ถ้าเรา คุยกับคนรักเปิดใจคนรักก็จะช่วยทำให้สภาวะจิตใจของเราดีขึ้นนะครับ เรื่องถัดมานะครับก็เป็นในเรื่องของ สุขภาพนะครับคำแนะนำเรื่องสุขภาพในรอบสัปดาห์นี้นะครับ สิ่งที่ ท่านที่เกิดปีขานนะครับ ก็สำคัญนะครับในตรงนี้ก็ต้องบอกว่านะครับเสียงหัวเราะเป็นยาที่ดีที่สุดนะครับเสียงหัวเราะนะเป็นแพทย์ใหญ่เลยนะครับก็ความกังวลต่างๆความเครียดนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นและเสียงหัวเราะนะครับจะเป็นตัวที่คอยรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้เนี่ยขอให้ท่านนะครับมีอารมณ์ขันนะครับ ถ้ามีอารมณ์ขันแล้วนะครับท่านก็จะมีอิสรภาพทางด้านกายด้านจิตใจนะครับตอนนี้นะครับขอให้ท่านฝึกยิ้มไว้บ่อยๆนะครับ ถ้าท่านหัวเราะนะครับจากก้นบึ้งของหัวใจท่านจะรู้สึกปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแท้จริงนะครับถ้าท่านรู้สึกชอบนะครับแล้วก็ท่านก็ จะนะครับยิ้มมากขึ้นนะครับมีความเป็นไปได้ลองสังเกตอารมณ์นะครับที่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติการดูนะครับภาพยนตร์สนุกภาพยนตร์ตลกนะครับการมีเสียงหัวเราะถือว่าเป็นการลงทุนด้านสุขภาพแล้วก็การตัดสินใจที่จะสนุกกับมันนะครับสถานการณ์ที่เราเองนะครับอาจจะรู้สึกว่านะครับ การมีรอยยิ้มนะครับหรือว่าการมีเสียงหัวเราะนะครับทำให้ความขมขื่นความ คับข้องหมองใจนะครับลดน้อยถอยลงนะครับฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้นะครับก็ยิ้มไว้เยอะๆนะครับแล้วก็หัวเราะให้มากๆ ถัดมานะครับเป็นสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะครับปีเถาะนี้เราจะดูนะครับเรื่องการงานการเงินนะครับเรื่องความรักนะครับแล้วก็เรื่อง สุขภาพนะครับเราก็ไปดูกันนะครับว่าสำหรับคนที่เกิดปีเถาะในรอบสัปดาห์นี้จะ เจออะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของ ในเรื่องของการงานนะครับ ในเรื่องของการงานและการเงินนะครับเมื่อท่าน ทำธุรกิจอะไรสักอย่างนะครับช่วงนี้จะรู้สึกว่ามันยังไม่เสร็จสักทีนะครับอาจจะ เป็นช่วงที่คับขันหรือเป็นช่วงที่ท่านเองนะครับจะต้องเอาใจใส่นะครับในเรื่องงานมากขึ้นนะครับเวลาทำงานขอให้มันคอมพลีทให้เต็มที่นะครับบางครั้งเนี่ยงานเราทำอาจจะไปแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้านายนะครับหรือว่าผู้รับบริการนะหรือรับงานเนี่ยอาจจะต้องการให้เต็มร้อยหรือเกินร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้อาจจะเกิดความเครียดเกิดขึ้นได้แต่สำคัญก็คือ พยายามนะครับอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งแน่นอนนะครับสิ่งต่างๆที่ไม่ดีก็ย่อมกลับมาแล้วก็สำคัญนะครับก็คือเวลานะครับเราก็ถ้าเราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แน่นอนนะครับสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับก็ช่วงนี้ก็ในเรื่องงานเรื่องเงินช่วงนี้ก็อย่าไปคิดมากอดีตที่ผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไปนะครับปล่อยให้มันไปนะครับอย่ามัวฟุ้งซ่านนะครับอย่าเอานะครับ อะไรไปพันนะ ชีวิตปัจจุบันเรานะครับอดีตกับอนาคตก็ปล่อยมันไปนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับอย่าเพิ่ง ลาออกก่อนถึงเส้นเส้นเส้นชัยนะครับเพราะว่าจริงๆท่านเองนะครับก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกไม่นานก็จะสำเร็จขอให้มุ่งมั่นที่จะทำต่อไปนะครับ ในด้านความรักนะครับในรอบสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดปีเถาะนะครับช่วงนี้นะครับก็อาจจะเหมือนกับ อาจจะรู้สึกเหงาเหงาบางคนอาจจะเหมือนจะ ถูกทอดทิ้งนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเพิ่งแยกจากกับใครบางคนนะครับบางครั้งเนี่ยความใกล้ชิดกันเกินไปนะครับบางครั้งมันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ ออกห่างกันสักนิดหนึ่งมันก็อาจจะ เกิดช่องว่างและบางครั้งแล้วก็อาจจะเกิดความที่คิดถึงความเอื้ออาทรกันมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะทำให้นะครับบางครั้งเนี่ยเราก็ จะได้กลับมาคืนดีกันในที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่งที่เราได้หากันสักนิดหนึ่งอาจจะมีการ เยียวยาบาดแผลที่เกิดขึ้นมานะครับตรงนี้ บางครั้งเนี่ยพอเราได้ห่างจากกัน